ครับสวัสดีนะครับ เจอกันกับทางร้านวิเชียรเชียงกงช่วงค่ำๆนะครับ และสวัสดีFC ทุกท่านนะครับ และ ผู้กำลังติดตามทางร้านวิเชียรเชียงกงอยู่นะครับ ครับวันนี้ทางร้านของเรานะครับ ก็มีรถ10ล้อ Isuzu JCM เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ10ล้อ Isuzu JCM นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับมาดู ทะเบียนกันนะครับ ตัวนี้ก็ทะเบียน 708919 นะครับทะเบียนจังหวัดขอนแก่นนะครับป้ายตัวนี้ก็จะเป็นป้ายเหลืองนะครับ นี่ครับมาชมใกล้ๆกันเลยนะครับ สภาพรถนะครับ
ทะเบียนขาดบ่
ตัวนี้ทะเบียนขาดปีหนึ่งนะครับ นี่ครับมาดูก่อนนะครับ นี่ครับ ภาษีขาด1 ปีนะครับ31 ธันวา 2565นะครับ ทะเบียนเพิ่งขาดนะครับ นะครับ มาดูสภาพด้านหน้าก่อนนะครับ ของ Isuzu JCM คันนี้นะครับ นี่ครับ ระบบไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับ ตะแกรงหน้าก็จะมีรอยยุบนะครับ ตัวนี้ ไฟหัวเก๋งนะครับ10ล้อ Isuzu JCM เพลาเดียวนะครับ ตัวนี้ นี่ครับมาดูประตูอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะมีรอยสีแตกนะครับ ประตู ก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ สำหรับรถ Isuzu JCM คันนี้นะครับ
หรือไม่เก็บก็ได้นะคะ เอาไปใช้งานได้เลย
ลงเป็นอย่างนี้วะ โอ้ นี่ครับยางหน้าก็จะลงเป็นยาง900นะครับ ยางหน้าลงเป็นยาง900นะครับ R20 นะครับ ด้านหน้านะครับ ยางน่าจะเรเดียนนะครับแต่เขาใช้ยางในนะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะลงเป็นเครื่อง Isuzu 6BG นะครับ175แรงม้า เกียร์ล็อก6เกียร์เสื้อลายนะครับรถคันนี้นี่ครับ ชุดทิฟฟี่นะครับ คัสซีด้านนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้คัสซีอีกด้านหนึ่งนะครับ โดน แม็กวะนี่แม็ก อันนี้ครับด้านนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ มาดูเสื้อเพลาหลังกันนะครับนี่ครับสภาพเสื้อเพลา
สภาพยางหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่พอใช้ ถือว่าไม่สวยเลยค่ะ
ด้านนี้พ่อใดมา
ถือว่าไม่สวยเลยนะคะ
นี่ครับตัวนี้มาดูแท่นเสื้อเพลาก่อนนะครับแท่นเสื้อเพลา
ยางหลัง
ตัวนี้ก็จะเป็นเพลาเดียวนะครับ แท่นก็จะเป็น แหนบ8เซนนะครับแหนบหน้า8นะครับพูดง่ายๆแหนบหน้า8นี่นะครับสภาพ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับรถคันนี้ นะครับ ตัวนี้เน้นย้ำนะครับ Isuzu JCM เพลาเดียวนะครับรถ10ล้อ Isuzu JCM เพลาเดียว ด้านนี้ ยางด้านหลัง900 R20 นะครับยางก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวตามนะครับ การมีอะไรก็ได้ ตรงไว้คนของคนเลย นะครับด้านยางด้านหลังนะครับ ยางไม่สวยนะครับตัวนี้ นี่ครับมาดูกระบะนะครับตัวนี้จะทำเป็นกระบะพื้นเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกระบะเหล็กนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะไปทำเทรลเลอร์ขึ้นไมโครนะครับหางปลานะครับเป็นพื้นเหล็กเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับรถคันนี้ ครับมาดูสภาพคัสซีนะครับ นี่ครับ คัสซีถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ ตรงท้ายก็จะมีรอยบวมนิดหน่อยนะครับ ด้านขวามือนะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งครับผม นี่ครับยางหลังอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ไม่สวยนะครับ นี่ครับคัสซี ด้านนี้ก็จะมีรอยบวมด้วยนะครับ ด้านซ้ายถือว่ามีรอยบวมนะครับ ดู ด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับเสื้อเพลาอีกด้านหนึ่งนะครับ หัวเพลาไม่ค่อยสวยนะครับตัวนี้ หัวเพลาไม่ค่อยสวย บางแท่นอีกตัวหนึ่งนี่ครับแท่นตัวหนึ่ง นี่ครับรอยนี่ครับอีกด้านหนึ่งคัสซีไม่สวยนะครับมีรอยบวมขึ้นมาเยอะนะครับ ด้านในก็มีนะครับนี่ครับ ลูกค้าถ้าชอบก็ไปเก็บรายละเอียดใหม่ได้นะครับราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้ ทางร้านของเราเปิดอยู่ที่200,000 บาทนะครับ ทะเบียนขาด1 ปีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่นะครับ200,000พร้อมต่อรองนะครับ คัสซีด้านนี้ไม่ค่อยสวยนะครับนี่ครับอีกตัวหนึ่ง นะครับ พร้อมต่อรองนะครับ JCM 10 ล้อเพลาเดียวนะครับสภาพเกียร์เป็น6 เกียร์เสื้อลายเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ มาดูกันนะครับยางด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็ขอ20เหมือนกันนะครับ900ยางก็ พอใช้นะครับไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับตัวนี้ นี่ครับมาดูประตูอีกข้างหนึ่งนะครับข้างซ้ายของคนนั่งขับนะครับ เนี่ยด้านนี้ถือว่าสวยนะครับ มาดูภายในกันนะครับ นี่แหละครับสภาพภายในนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับรถ รุ่นเก่าก็เป็นอย่างนี้แหละครับ JCM นะครับ200,000 บาทพร้อมต่อรองนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับที่จะเอาไปใช้งานนะครับ เบอร์โทรของเราก็จะขึ้นไว้ตรงที่หน้าจอนะครับตัวนี้ ได้เลยเสียงเงิน เอายกหัวมึงดู โอเคเลย เอาผ้ากันเมียเลยเด้อทำ
ตอนนี้กำลังยกหัวดูเครื่องนะคะ มาดูเครื่องนะคะ
นี่แหละครับสภาพเครื่อง 6BG นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 6BG 175 แรงม้า เกียร์ล็อกเสื้อลาย 6 เกียร์นะครับ 7 เกียร์ถอย ตัวนี้ก็จะเป็นระบบพวงมาลัย power เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับนี่ครับเลข C ตัวนี้ก็จะขึ้นต้นด้วยเลข 3 ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคัสซีเล็กนะครับ เลข 3 ไม่ใช่เจจัมโบ้นะครับ เจธรรมดานะครับตัวนี้ เบิ่งสภาพด้านนี้ นะครับสภาพตรงนี้ก็มีรอยผุนิดนึง ครับเข้าไป มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มลมเบรกทิฟฟี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อรองหน้างานเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับจะไปทำเทรลเลอร์หรือ จะไปทำรถบรรทุกต่างๆได้หมดนะครับกับ10 ล้อคันนี้ เอาหัวลงแล้ว เอาหัวลงไหม อ้าวโอ้ลืมสตาร์ทเครื่องตัวนี้เอายกหัวสตาร์ทเครื่องมันด้วย
หัว
จะได้สตาร์ทเครื่องด้วย เบิ่งด้วย เอาสตาร์ทเครื่องมันด้วย
วางแล้ววาง โยกไม่โยกไม่เด้อยกหัวเสียงหัวลง
ดูคัดเกียร์นั่นแหละ
วางอยู่วางอยู่ โยกเบิ้ง
เดี๋ยวเพิ่งเร่ง เครื่องก็ ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับก็จะมี ควรออกนิดนึงนะครับไม่ออกเยอะนะครับ ควรออกนิดนึงไม่เยอะ เร่งนะ ก็จะเข้าค่ำหน่อยนะครับเพราะ ตรงนี้ก็จะมีควนออกบ้างนะครับ ก็ออกไม่เยอะนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ เห็นควนมา นี่แหละครับ รถพร้อมใช้นะครับรถคันนี้รถพร้อมใช้ ลูกค้า
ดับเลยบ่
ดับเลยดับเลย ไม่กูลงหัวลงก่อนบ่ ดับก่อนบ่
ครับ
เอาดับก่อน
ดับเลยบ่ครับ
ดับเลย
มันถึงดับมาได้บ่ครับแต่มันยกของแสดง
เอาไปดับยังไง เอาหัวลงเลย เอาไปจอดไว้หมูโตนะเปิดไฟน้ำนั่นน่ะ
มองจอมาข้าวหัวก่อนดิ ข้าวหัวก่อนว่าไง
เอาว่าจอดได้อยู่บ่ ไป
อ๋อเบรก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  เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ กับทางร้านวิเชียรของเราตอนนี้ก็ รีวิวให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอารถเข้าจอดไว้รอลูกค้าคันคนไหนที่จะเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ นี่เสี่ยใหญ่ก็ กำลังเดินตรวจงาน
เออ หาเรื่อง เอาระบบไฟผ่านหมดเลย เออ โอ้ผ่านมีแต่ ไหม ฮะ เอาไปหา
ใครจะเป็นเจ้าของจับจองมาเลยนะคะคันนี้
นั่นให้นั่นแทน
ก็จะเอารถเข้าจอดไว้รอลูกค้าคนใหม่นะคะ ที่เห็นคลิปแล้วสนใจโทรมากับทางร้านของเรานะคะ นี่เลย ใช้งานได้นะคะคันนี้ใช้งานได้ค่ะ
เอาไว้ข้างใน
โอ้แต่มากเอาให้เขาเลย
เพิ่นจ่ายไว้แล้ว1,500ยางเส้นเดียว
เอาไว้ข้างในมันสิเสีย เอาหนาออกบ่ เอาหนาเจียวของเขาอ่ะ เอาหนาเอาออกมาเอาหนาออกมาทั้งนี้บ่
นี่นะคะจอดรอลูกค้าคนใหม่มารับเป็นเจ้าของนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจลองโทรมาสอบถามกับทางร้านวิเชียรเชียงกงได้นะคะ ที่เบอร์โทรที่ติดต่อหน้าจอเลยค่ะ
<coughs> ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะไม่ได้พลาดคลิปรถบรรทุกเกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆ เกี่ยวกับพวกรถบัสเข้ามาเรื่อยๆนะครับครับ สวัสดีครับ เอาคืนสตาร์ท